สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา rerun นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับตู้กาชา rerun ในรอบนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คือ Ace นะครับ แล้วก็มีปู Dorgann แล้วก็มีเจเบียทริกนะครับ ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้ได้รับการปลด เอฟ อาร์ Level ห้าสิบ นะครับ ทั้ง สาม ตัวมีสกิล เอฟ อาร์ Echo อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะไม่มีสกิล เอฟ อาร์ Echo นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อเสีย อ่าแล้วก็ความสามารถของ เอฟ อาร์ เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้ง สาม ตัวไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ตัวสรุปเนี่ยเดี๋ยวฟังในคลิปนี้แทนนะครับ ทั้ง สาม ตัว จะมีสายกับดักกับเคาน์เตอร์เนี่ยสองตัวนะก็คือ Ace กับเจเบียทิกนะครับ ส่วนสายตีเสริมก็จะเป็นปู่ Dorgann นะครับ เดี๋ยว นอกจากนี้เนี่ย ในคลิปนี้ผมจะอธิบายความสามารถเรียกว่าอธิบายตัวละครเบื้องต้นคร่าวๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักตัวละครทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ส่วนใครที่รู้แล้วก็ฟังไปเพลินๆก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสรุปเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง สาม ตัวนะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันที่ตัวซ้ายสุดก่อนนะครับ ก็คือ Ace นะครับสำหรับ Ace เนี่ยก็เป็นตัวละครประเภทสายกับดักนะครับ แล้วก็ความสามารถของสกิลเนี่ยจะเป็นการโจมตีเวทนะครับ นี่นะฮะ เป็นโจมตีเวท สำหรับตี Brave กับตีเลือดตรงนี้เนี่ยที่เห็นเป็นกับ damage กายภาพระยะไกลนะครับ เดี๋ยวพอตัว Ace เนี่ยมันมี buff ครบมันก็จะกลายเป็นตีเวทนะครับ ทีนี้สำหรับตัว Ace เนี่ย ความสามารถหลักๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่กับดักนะครับ ที่มาจากสกิล แอล ดี แล้วก็สกิล เอฟ อาร์ นะครับ ซึ่งกับดักของ Ace เนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่า จะสามารถทำงานทุก turn นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราได้ turn หรือว่าฝั่ง monster ได้ turn ก็จะทำงานทุกๆ turn เลยนะครับ แต่ว่า กับดักเนี่ยจะทำงานแค่ตีเลือดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็มี damage ออกข้าง ซึ่งแน่นอนว่าการที่กับดักของ Ace เนี่ยมันตีเลือดแค่ครั้งเดียวอาจจะดูน้อยนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจากที่ผมเอาไปใช้งานจริงในยุค เอฟ อาร์ ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ในสายกับดักนะครับ อย่าลืมนะครับว่ากับดักของ Ace เนี่ยถึงแม้ว่าจะทำการตีเลือดแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่การแปะกับดักหนึ่งครั้งจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก turn นะครับ แล้วก็จะมี กับดักที่รอระเบิดอีกหนึ่งอีกหนึ่ง turn ซึ่งถ้าเกิดพอบอสเนี่ยมันได้ turn ไอ้กับดักนี้เนี่ยมันแตกออกก็จะกลายเป็นหก turn เหมือนเดิม เท่ากับว่าการกด skill กับดักของ Ace หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะทำให้กับดักมันสามารถทำงานได้ สิบสอง turn นะครับ รวมถึงโดยปกติแล้ว debuff กับดักเนี่ยจะต้องรอให้บอสได้ turn ก่อน มันถึงจะแตกตัวออกและทำงาน แต่ตัวเอซเนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถสั่งให้ debuff กับดักเนี่ยมันสามารถแตกตัวและทำงานได้เลย หลังจากที่เรากด skill แอล ดี ไปแล้วนะฮะตัว command ตีเลือดตรงนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเวอร์ชัน skill แอล ดี หนึ่งครั้งนะครับก็คือเอาไว้ให้ Ace เนี่ยมันสามารถสั่งกับดักให้ระเบิดได้เลยนะครับอันนี้ก็คือความพิเศษของตัว Ace นะครับ ทีนี้เรามาดู เอฟ อาร์ กันสำหรับ เอฟ อาร์ ของ Ace เนี่ยมันเป็น เอฟ อาร์ ประเภท สายกับดักสายตีเสริมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งไอตัว ตีเสริมตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนมีการตีเสริมมันจะได้แค่ครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า ไอเปอร์เซ็นต์ที่เยอะสุดมันจะอยู่ที่ความสามารถของเมื่อเรามี buff แบบมีขั้นบนหัวหรือว่ามี special buff นะครับทีนี้ถ้าเกิดทีมที่เราเอาลงไปคู่กับเขาเนี่ยมันไม่มี ไม่มีไม่มี buff แบบมีขั้นหรือว่าไม่มี special buff เนี่ยทีนี้มันก็ไม่น่าเปิด เอฟ อาร์ ของ Ace เท่าไหร่นะครับก็เปิดตัวอื่นดีกว่าถ้าเกิดเราจะ เปิด เอฟ อาร์ เอท มันก็ต้องจัดทีมที่เข้าเงื่อนไขข้อสุดท้ายเพราะว่าเงื่อนไขข้อสุดท้ายเนี่ยมันได้เยอะสุดนั่นเองนะครับ สำหรับรายละเอียดคร่าวๆของเอทเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันดีกว่า สำหรับตัวสรุปเอสนะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสามอย่างนะครับ อ่าอย่างแรกนะครับก็ถ้าเกิดเราเนี่ยต้องการตัวละครประเภทกับดักนะครับอันนี้รวมถึงภาพรวมของ ไอ ดี กับคิตันสีเขียวไปเลยนะครับถ้าเราต้องการตัวละครที่มี debuff กับดักเนี่ยเราก็สามารถกดได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่า debuff ประเภทกับดักเนี่ยมันก็มีหลายตัวนะครับแต่ว่ามีแค่เอสตัวเดียวนะครับ อ่าไม่ใช่เอสตัวเดียวสิมันมีอีกมีมีอีกประมาณสัก สองสาม ตัวแต่ว่าตัวที่ได้รับ เอฟ อาร์ ห้าสิบเนี่ยมันมีเอสตัวเดียวนะครับในตอนนี้ที่กับดักเนี่ยมันสามารถทำงานได้ทุก turn เลยแล้วก็สามารถสั่งให้ทำเอสสามารถสั่งให้มันแตกตัวทำงานต่อได้อีก ก็มีแค่เอสนะครับถ้าเกิดเราต้องการตัวกับดักประเภทนี้ก็กดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ต้องการตัวกับดักก็สามารถข้ามได้ซึ่งตัวที่มีหน้าที่มีกับดักคล้ายๆเอสเนี่ยก็จะเป็นนี่นะครับตัวนี้นะครับก็คือน้องไซส์นะครับ ซึ่งกับดักของน้องไซส์ก็เหมือนกับเอสเลยนะฮะทำงานทุก turn นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราได้ turn หรือว่าฝั่ง ตัว monster ได้ turn นะครับ ทีนี้ก็เป็นข้อที่สองนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ เอฟ อาร์ สายกับดักเนี่ย อันนี้ก็กดได้เหมือนกันนะครับ สายกับดักสายตีเสริมนะครับ เพราะว่ามันมันได้ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับดักทำงาน หรือว่ามีการตีเสริมจากเพื่อนก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้คำว่า เอฟ อาร์ กับดักของ Ace เนี่ย ผมคิดว่า ถ้าเป็นผมผมก็คงไม่เปิดอะ เอฟ อาร์ ของของ Ace อะผมเปิดตัวอื่นดีกว่า เพราะว่าตัวอื่นมันมันน่าจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่า แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมันขึ้นไวกว่าของ Ace นะครับ ข้อเสียของ เอฟ อาร์ Ace เนี่ยมันมันไม่ชอบตรงที่ว่า ถ้าเกิดเราตีเสริมมันได้แค่ครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบ ถ้าอยากได้เยอะก็ต้องเป็นตัวละครได้ turn สำหรับไอ้ตรงสรุปข้อสองเนี่ย ถ้าเกิดใครที่อยากได้ เอฟ อาร์ สายกับดักสายตีเสริมก็กดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็คงไม่แนะนำให้ให้เปิด เอฟ อาร์ ของ Ace นะฮะ ให้เปิดตัวอื่นดีกว่า ส่วนสรุปข้อที่สามนะครับ ก็คือสำหรับคนที่เล่นคริสตัลสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่คริสตัลสีเขียวกัน สีเขียวสำหรับตัว Ace เนี่ยมันก็เป็นตัวละครสายกับดักเพียงตัวเดียวนะครับ ในสีเขียวอ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ตัวเดียวนะมีสองตัวนี่ครับ อีกตัวหนึ่งก็คืออ่าเซเลสนะครับ แต่ว่าเซเลสอ่ะในตอนนี้ยังไม่ได้ปลด เอฟ อาร์ Echo ไม่มี เอฟ อาร์ ห้าสิบ นะครับ กว่าจะปลดก็โอ้โหนู่นนะ Japan เพิ่งจะปลดเองนะครับ ก็น่าจะประมาณอีกสัก สามสี่ เดือนนะครับ ถ้าใครรอไหวก็ก็รอเซเลสได้นะครับ ที่เหลือตรงนี้ก็ไม่มีตัวตัวกับดักแล้วนะครับ จะมีก็มีแต่ตัวเคาน์เตอร์ก็คือรูบิคันเต้นะครับ ซึ่งก็สามารถ combo เล่นกับรูบิได้เหมือนกันนะครับ ไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอ่อเล่นกับการตีเสริมอย่างเดียวก็ได้ ตัวเคาน์เตอร์ก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าตัวรูบิคันเต้เนี่ยก็มีการเคาน์เตอร์เป็นเวทอยู่แล้วนะครับ มันก็เข้าเงื่อนไขข้อที่หนึ่งของเอสด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้เงื่อนไขสุดท้ายอ่ะมันไม่เข้านะครับ เพราะมันไม่มีอ่า buff แบบมีขั้นกับไม่มี special buff นะครับสำหรับคนที่เล่นสีเขียวเนี่ยเอสมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ สรุปภาพรวมทั้งสามข้อเลยสำหรับความเห็นส่วนตัวของผม ถ้าเป็นผมผมก็คงข้ามนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะครับ ผมมีฟูลเนี่ยอัพห้าสิบให้ด้วย ผมยังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบเล่นตัวประเภทนี้ก็กดได้เลยนะครับ ยังไงก็เล่นสนุกแน่นอน แต่ถ้าเกิดเฉยๆก็ข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับ ตัวต่อมาเราก็มาอยู่ที่ตัวกลางกันนะครับ ก็คือปู่ Dorgann นะครับ สำหรับปู่ Dorgann เนี่ยความสามารถคร่าวๆนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ตัวปู่ Dorgann เนี่ยเป็นตัวละครสายตีเสริมนะครับ เมื่อเรา break monster ได้นะครับ สำหรับการเล่นปู่ Dorgann เนี่ยเราจะเน้นไปที่ ทีมเบรกหรือว่า ตัวละครที่สามารถบังคับเบรกได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งตัวละครที่สามารถ combo กับปู่ได้เนี่ยก็มีค่อนข้างหลายตัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราสามารถเปิด เอฟ อาร์ ของตัวปู่ได้เลยนะครับ เพราะว่า เอฟ อาร์ ของปู่เนี่ยมันมีความสามารถในการนี่นะฮะ cancel เบรกก่อนที่ก่อนที่จะโจมตีนะครับนี่นะฮะ ทำให้เราสามารถ break monster ได้นอนได้แน่นอนนะครับ ทีนี้นอกจากการ ยกเลิกสถานะเบรกก่อนโจมตีแล้วเนี่ย มันก็จะมีความสามารถในการเพิ่มค่า เอช พี Damage กับ เอช พี Damage Limit สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เมื่อเรา break monster ได้ หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับ ก็เรียกได้ว่า เอฟ อาร์ ของปู่เนี่ยก็เล่นง่ายเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวปู่ยังมีการ buff ธาตุลมให้กับปาร์ตี้ได้นะครับ ด้วย buff burst นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ตัวปู่นะครับบังคับเลยว่าจะต้องมี buff burst เท่านั้นนะครับ ถ้าจะเปิด เอฟ อาร์ ของปู่นะครับ ถ้าคุณไม่มี buff burst เปิด เอฟ อาร์ ตัวอื่นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้ buff burst ในการ buff ธาตุลมให้ปาร์ตี้แบบนี้นะครับ มันครบกว่าง่ายกว่านะครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดมีคอเงินคอทองของ ฟูจินนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ยังไงมี buff burst มันก็ดีกว่า เพราะว่า buff burst เนี่ยเราจะได้ค่า เอช พี Damage Limit เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับของ เอฟ อาร์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ บวก ยี่สิบ ก็เป็น ห้าสิบ ยังไงมี buff burst cap damage ของปู่มันก็ย่อมจะสูงกว่าแบบไม่มีนะครับ จากที่ผมเล่นตอนนั้น ตอนที่ผมยังไม่มี อาวุธ burst ของปู่เนี่ย ความต่างมันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ยังไงคือบังคับเลยว่าถ้าจะเล่นปู่ต้องมีครบทั้ง เอฟ อาร์ แล้วก็ burst เท่านั้น และต้องทำ burst เขียวเท่านั้นด้วยนะครับ ส่วนสรุปนะครับ เรามาดูสรุปกัน สรุปก็มี สาม ข้อเหมือนเอซเลยนะครับ สำหรับตัวสรุปเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเราต้องการตัวตีเสริมนะครับ ตีเสริมเมื่อเบรกได้นะครับ อันนี้กดได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวปู่เนี่ยการตีเสริมนะครับ มันเป็นตีเสริมแบบตี Brave เป้าหมู่ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมู่นะครับ โดยที่ตีเลือดเนี่ยมันจะตีด้วยกันทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ต่อการเบรกนะครับ ต่อการเบรกหนึ่งครั้งนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดบอส A เนี่ย มี มี Brave อยู่และ บอส B มี Brave อยู่เหมือนกัน แล้วเพื่อนเนี่ยใช้ skill ตีเป้าเดี่ยวเป็นตีบอส A นะครับ พอบอส A เนี่ยโดนเบรกปุ๊บตัวปู่จะออกไปตีเสริมครั้งแรกก่อน พอการตีเสริมของปู่เนี่ยไปเบรกบอส B ด้วย พอปู่กลับมา ปู่ก็จะออกไป ทำการตีเสริมอีกหนึ่งรอบนะครับ เท่ากับว่าใน turn นั้นปู่จะทำการตีเสริมทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ เพราะว่ารอบที่สองเนี่ยไอ้รอบแรกเนี่ยปู่มันเบรกบอส B ได้ด้วย มันก็เลยทำให้เข้าเงื่อนไขในการเบรกของปู่นะครับ เพียงแต่ว่าไอตัวตีเสริมเนี่ยมันก็จะไป combo กับ debuff ประจำตัวของปู่ แล้วก็ buff จาก skill สองของปู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สอง buff นี้ก็อย่าให้ขาดนะครับ สำหรับข้อแรกก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสรุปข้อที่สองนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการตัวละคร เอฟ อาร์ ที่เล่นง่ายๆนะครับ อันนี้แนะนำให้กดปู่เลยนะครับ เพราะว่าตัวปู่เนี่ย เอฟ อาร์ มันเล่นง่ายถ้าเรามีของครบนะครับ แล้วก็ตัว เอฟ อาร์ เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะขึ้นเป็นประเภทอ่าประเภทตีเสริม ตีเสริมแล้วตีเป็นธาตุลมแล้วมันถึงจะขึ้นเนี่ย ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับในการเปิด เอฟ อาร์ นะครับ จากที่ ผมเคยเล่นแล้วก็อัดคลิปไว้เนี่ย ก็จะมีการ combo กับป่าเซฟิรอสนะครับ ที่ buff burst เนี่ยจะทำให้ monster มี Brave เหลือหนึ่งอยู่ตลอดเวลา แล้วผมเปิด เอฟ อาร์ ของปู่ Dorgann นะครับ แล้วก็ให้ป่าเซฟิรอสเนี่ยกด skill สองที่โจมตีเป้าเดี่ยว เบรก monster ตัวเดียว แล้วให้ปู่ไปเบรกตัวข้างๆซ้ำแบบนี้ก็เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นรัวๆเลยนะครับ สำหรับตัว ข้อที่สองเนี่ย เอฟ อาร์ เล่นง่ายก็กดได้เลยนะครับ สำหรับคนที่เล่นคริสตัลสีเขียวนะครับเรามาดูสีเขียวกันนะครับ ซึ่งตัวปู่เนี่ย ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปกับตัวเบรกอย่างเดียวก็ได้นะครับ เราสามารถไป combo กับตัวประเภทเคาน์เตอร์ได้นะครับ เช่นลูบิคันเต้นะครับ อย่างลูบิคันเต้พอบอสเนี่ยโจมตีมานะครับ แล้วลูบิเคาน์เตอร์กลับ ถ้าเกิดบอสเนี่ย Brave มันฟื้นขึ้นมาจากการโจมตีลูบิคันเต้ พอลูบิเบรกปุ๊บ ตัวปู่ก็จะไปตีเสริมตามนะครับ ก็เป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับ ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ในเรื่องของ คนเล่นสีเขียวนะครับ จริงๆแล้วตัวปู่ Dorgann เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นกับ สายเบรกอย่างเดียวก็ได้นะครับ อย่างสายเคาน์เตอร์ก็เล่นได้ เช่นเมื่อกี้ก็ลูบิหนึ่งตัวอ่ะเคลเกอร์ก็เล่นได้นะครับ เคลเกอร์ก็เบรก เบรกบอสตอนที่เคาน์เตอร์อยู่ดีนะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ตัดสินใจกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ตู้นี้ปู่ Dorgann ก็น่ากดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวขวาตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือเจเบียทริกนะครับสำหรับตัวเจเบียทริกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครสายแท้งสายเคาน์เตอร์ สายตีเสริมนะครับ โดยที่ความสามารถในการตีเสริมเนี่ยค่อนข้างที่จะเฉพาะทาง <laughs> เพราะว่าตีเสริมเฉพาะตัวเองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ตัว ของเจเบียทริกเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับที่แทงได้เนี่ยก็คือ ตัวเจนะครับจะมีการแจก buff นะครับเพิ่มค่าพลังป้องกันให้ปาร์ตี้นะครับแล้วก็ buff จาก command ตีเลือดเวอร์ชั่นหลังจากที่กด skill E ไปแล้วนะครับจะทำการลด เอช พี Damage ที่ได้รับจาก monster หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวการเคาน์เตอร์เนี่ยมันก็ไป combo กับ buff จาก skill สอง ที่ตัวเจเบียทิกเนี่ยแจกให้เพื่อนนะครับก็เรียกได้ว่า ตัวเจเบียทิกไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับ damage แทนเพื่อนก็สามารถเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์บอสได้เลยนะครับจาก buff ที่แจกให้เพื่อนแทนนะครับ ที่เหลือ สำหรับข้อแรกก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติม ทีนี้ในส่วนของอ ความสามารถ เอฟ อาร์ นะครับ เอฟ อาร์ เนี่ยมันจะออกเป็นแนวสายกับดักนะครับสายกับดักสายตีเสริม อ่าเดี๋ยวผมไปดูข้อมูล เอฟ อาร์ ก่อนนะนี่นะฮะ สำหรับการตีเสริมเนี่ยถ้าเกิดบอสมันได้ turn นะครับแล้วตัวกับดักของ อ่าตัวเจเบทิกเนี่ยทำงานนะครับมันจะได้ครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันก็ดูเหมือนน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราให้บอสได้ turn ที ที เราใส่ ดี สาม ดี หก ลด speed อะไรเงี้ยก็เปอร์เซ็นต์มันก็จะขึ้นไวอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบอสมันได้ turn ทีนะครับ ทีนี้นอกจากการที่เราจะต้องรอให้บอสได้ turn แล้วนะครับ เมื่อฝั่งเราได้ turn ก็จะมีความสามารถสุดท้ายนะครับที่ได้เปอร์เซ็นต์สูงสุดเลยก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงื่อนไขก็ง่ายมากแค่เรามี buff รวมกัน สิบสอง ช่องนะครับแน่นอนว่า เจเบียทิกมีการแจก buff ให้ทุกคนจาก skill หนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงื่อนไขสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเข้าแกร็บไปโดยปริยายนะครับ ส่วน เอฟ อาร์ เอฟ อาร์ โหมดของ เจเบียทิกเนี่ยก็มีความสามารถในการเพิ่ม เอช พี Damage Limit สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะน้อยนะครับแต่ก็สามารถใช้งานได้อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับตัว เจเบทิกเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพบังคับเลยว่าต้องมี burst เขียวเท่านั้นนะครับเพราะว่า burst เขียวของเจเบทิกเหมือนกับปู่ Dorgann นะครับก็คือ buff ธาตุสายฟ้าให้ปาร์ตี้จาก buff burst นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบังคับเลยว่าถ้าจะเล่นเจเบทิกยังไงก็ต้องมี buff burst นะครับถึงจะง่ายสุดนะครับ สำหรับตัวเจเบียทิกแล้วนะครับนอกจากตัวเองแล้วเนี่ยยังสามารถเล่นกับเคาน์เตอร์ตัวอื่นได้นะครับก็เช่น ยกตัวอย่างง่ายๆใกล้ๆตัวก็เคลเกอร์นะครับอ่าลูบิก็เล่นได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าการเคาน์เตอร์เนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันมาจาก skill สองอ่า buff buff ที่แจกให้จาก skill สองนะครับ ทีนี้เรามาดูสรุปตัวเจเบียทริกกันนะครับสำหรับเจเบียทริกเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะครับมีอยู่สองข้อ ข้อแรกเลยนะครับก็คือถ้าเราต้องการตัวแท้งแล้วก็ตัวเคาน์เตอร์ จากการที่บอสได้ turn สามารถกดได้เลยนะครับ สำหรับคนที่เล่นคริสตัลสีแดงนะครับ อ่าคริสตัลสีแดง อันนี้ถ้าเกิดเรามีเคลเกอร์อยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้ข้ามนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยาก combo กันเคลเกอร์กับตัวเจเบียทริกเราสามารถกดมาเล่นคู่กันได้นะครับ ในความที่ว่า buff ของตัวเจเบียทริกเนี่ยไอ้ buff buff ลด เอช พี Damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเกิดใน ตัวเบียทริกนะครับมี buff burst อยู่ buff ทุกอย่างของเจเบียทริกนะครับ จะไม่โดนลด ไม่โดนลด turn เมื่อตัวเจเบียทริกได้ turn นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรากด command ตีเลือดเวอร์ชัน skill อี เอ็กซ์ ไปแล้วนะครับแล้ว turn ต่อไปเรากด buff burst buff นี้จะอยู่ตลอดจนกว่า buff burst จะหมดนะครับถ้าเกิดบอสไม่มีความสามารถในการโจมตีทะลุ buff บอสจะตีเลือดฝั่งเราเนี่ยเป็นศูนย์ตลอดนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปผ่านด่านของอีเวนต์น้องริมที่ผ่านมาได้เลยนะครับ ในคลิปนั้นจะเห็นว่า ผมจะให้เจเบียทริกเนี่ย พอกด command ตีเลือดเวอร์ชัน skill อี เอ็กซ์ เสร็จแล้ว turn ต่อไปผมจะกด buff burst ทันทีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบอสจะตีฝั่งเราเป็นศูนย์ตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เราเจอบอสที่ไม่มีความสามารถในการโจมตีทะลุ buff เนี่ยยังไงเจเบียทริกก็ทำให้ทีมเนี่ยอยู่ในขั้นเรียกว่าอมตะได้เลยนะครับยังไงก็ตีเลือดไม่เข้า แล้วก็ เอฟ อาร์ ของบอสเนี่ยถ้าเกิดไม่มีความสามารถในการโจมตีทะลุ buff ยังไงก็ตีเลือดไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ผมยังมองว่าเจเบียทริกในตอนนี้นะครับหลังจากที่ได้รับการปลด เอฟ อาร์ ห้าสิบ น่าใช้ที่สุดในบรรดา ทั้งสามตัวในตู้นี้นะครับก็คืออันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเลยนะครับถ้าผมจะกดก็คือผมกดหาเจเบียทริกนะครับเนี่ยอันดับหนึ่งเลย ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับส่วนอันดับสองก็จะเป็นปู่ Dorgann นะครับส่วนอันดับสามไม่อยากไม่อยากอยู่อันดับสามเลยอยากเป็นอันดับศูนย์เลยได้ไหม Ace ก็ ไม่น่าใช้จริงๆนะฮะเนี่ยก็จะมีแค่ สองตัวนะครับที่น่ากดนะครับก็คือเจเบียทริกกับปู่ Dorgann นะครับทีนี้สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครทั้งสามตัวเลยนะครับ ถ้าไม่มีตัวละครทั้งสามตัวเลยเนี่ยแล้วเหมือนกับอ่าเหมือนกับ คนที่อยู่ในกลุ่มเฟซนะครับที่กดไปสี่ร้อยเขียวแต่ว่าได้ทั้งสามตัวครบเนี่ย ผมถือว่ายังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่าโอ้โห หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เพชรแต่ได้สามตัว ยังไงก็คุ้มฮะผมมองว่ายังไงก็คุ้มไม่เจ๊งเลยนะครับ แต่ถ้าเกิด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เพชรแล้วได้แค่ตัวเดียว อันนี้คือเจ๊งครับ เออแต่ถ้าเกิดได้สามตัวก็คุ้มอยู่ สำหรับคนเล่นใหม่ที่ ไม่มีไม่มีทั้งสามตัวนี้เนี่ยตู้นี้ผมก็ถือว่าน่าลงทุนอยู่นะครับในการกดหาตัวหลักก่อนก็คือเจเบียทิกตัวหนึ่งแล้วก็ปู่ Dorgann ตัวหนึ่งนะครับส่วนตัว Ace เนี่ยถือซะว่าเป็นของแถมนะครับ สำหรับคนเล่นใหม่ที่ไม่มีตัวแล้วต้องการต้องการตัวละครเนี่ยก็หลักๆเอาเจเบียทิกกับปู่ Dorgann มาก่อนนะครับถ้าได้สองตัวนี้ครบ ก็ถือว่าคุ้มสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วนะครับ เหนื่อย <laughs> สำหรับรายละเอียดของตู้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับแล้วก็การให้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางแบบง่ายๆนะครับด้วยการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชารีรันสามตัวละครก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ